สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องฉัตรชพรพาเที่ยว ตอนนี้เราอยู่ที่ลพบุรีวัดถ้ำกระบอก เราพามาเที่ยววัดถ้ำกระบอก ได้ยินในชื่อครับ มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง สวยไหม มาเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูข้างหน้าครับ นี่ฮะ นี่ฮะประตูทางเข้าวัดถ้ำกระบอก นี่ฮะ เราเดินเข้าไปประตูใหญ่เลยอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับแป๊บนึง นี่ฮะทางเข้า ลึกเหมือนกันนะฮะข้างหลังก็เป็นภูเขาสวยมากเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
โอ้มาหาพระใหญ่แล้ว
นี่ฮะเข้ามานิดนึงก็จะเจอพระใหญ่เลยองค์ใหญ่เลย นี่
ไหว้พระทั้งหมดก่อน
องค์ใหญ่มาก
อืมเขาทำองค์ใหญ่เขาทำไมบอกบ่เคยเห็นจักเทื่อ
นี่ฮะเข้ามาข้างในก็จะ
มาได้มาแค่เกลือ
อืม
เคยมา
ผมก็ไม่เคยมานะฮะ ได้ยินแต่ชื่อวัดถ้ำกระบอก
หืม
มาทำกระบอก
ไม่พูด ไม่ถามแต่ที่แรก
นี่ฮะเจอแล้วฮะ
ถ้ำกระบอก
วัด โพ
นี่ครับ
อะไรอะ
อีปีนั่นป้าพี่ด่านไหมไอเบื่อเราเนี่ย
องค์ใหญ่มาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
ห้าก็เป็นห้าก็ตาย
นี่ฮะขับเข้ามาข้างในแล้ว ต้นมะขามมะเนี่ยอย่างสวยอ่ะ
อืมนั่นไงโอ้ถ่ายสวยเนาะ
นะ อ๋อนี่ไงนี่ไง
เออนั่นไงอะไรอะ
มันจะติดเข่ามันจะติดเข่า
เดี๋ยวก่อนเราหาที่จอดรถแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปเราเจอแล้ว ไม่รู้ทางเข้าตรงไหนวะมันต้องขับเข้าไปนี่หว่า
นี่ไง
นี่ฮะมันต้องขับเข้าไปก่อน
ไหน
นี่ฮะ
นี่ไงที่เขาออกมาเนี่ย
เออ
ไม่เราจะเข้าไปดูไอ้นี่ก่อนไหม
อ๋อ
นี่ไงทางเข้า
อันนี้องค์ในหลวงเหรอ
ไม่รู้อ่ะนี่ฮะมีเครนด้วยเขากำลังก่อสร้างอยู่นะ นี่กำลังก่อสร้างอะไรข้างๆ
โอ้แต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้
อืม เดี๋ยวนี้สวยเนาะ
สมัยนั้นน่ะ
นี่ฮะไม่เนี่ยเราเจอแล้วครับเดี๋ยวก่อนหาที่จอดรถแป๊บ น่าจะจอดได้มั้งข้างๆเนี่ย
ได้จอด
ได้จอดได้
นี่ฮะ เดี๋ยวจะข้างหลัง เดี๋ยวก่อนเราไปดูก่อน เราเข้าข้างหลังนะ นี่ฮะทะยานใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โหองค์ใหญ่มากครับดู พุทธรูป อ๋อไม่ใช่พระพุทธรูปสิอะไรเดี๋ยวเราไปดูก่อนข้างหน้าไม่รู้เลยอะไร นี่ฮะข้างๆ น่ามาเดินนะฮะ เกินคาดเลย มาเจอจริงๆโอ้สวย
ได้รูปแล้ว อุ้ย รัชกาลที่หนึ่งเปล่า เลิศราชนภาลัยเปล่า
ใช่เหรอรัชกาลที่ห้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่รัชกาลที่หนึ่งเลิศราชนภาลัย
รัชกาลที่เท่าไหร่ป้า
รัชกาลที่เท่าไหร่คะ
หนึ่ง
หนึ่งเนี่ยเหรอ
แม่นบ่
เลิศราชนภาลัย
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ไหมป้า
ให้เลิศเก้าวะ
นั่นน่ะโอ้โหเราราชการที่เท่าไหร่อ่ะ
นี่ครับ
อะไร
โอ้โหวงใหญ่มาก
เห็นข้างหลังก็ไอ้นี่แล้ว
เนี่ย
รัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ห้าเหรอ
ขี่ม้ารัชกาลที่ห้า
ไหนขี่ม้าอยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยฮะรูความใหญ่
นั่นเวลานี้ให้แม่ดูคืนให้ลูกสาวดูขึ้น
มันมาสูง
ใหญ่มากอะน่าดู
มา
เขาไม่เขียนบอกเหรอ
เนี่ยวิวข้างล่างก็สวยนะ
ต้องมาเย็นๆ
อืมเนี่ยฮะ อันนี้ข้างหน้านะเนี่ยใช่ไหม
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่า
จริงๆมันต้องเข้าฝั่งนู้นนะเนี่ยมันเข้าได้หลายทางไง
เออ เนี่ยข้างหน้าอยู่นี่
เนี่ยฮะสวยมากเลยข้างหน้า จัดเป็นสวนเลยอ่ะ
เขาทำได้ไงเนี่ย
เนี่ยทำไหนกันเนาะ
เนาะ
แน่นอน
ขี่ม้ารัชกาลที่ห้าวะเจ๊ เราก็พูดเราที่ห้าที่เก้าไหนก็ได้
ถามถามพระนางสุธานี่
เนี่ยฮะโอ้ยสูงมากเลยอ่ะ
อืมไม่รู้สูงกี่เมตรแต่เขาไม่ได้เขียนไว้
จะขี่ม้ากันรัชกาลที่ห้าเอ๋มีองค์เดียว
แม่นบอก
อืมใช่ที่เลิกทาสอ่ะ
ที่เลือกชาตินะนะ
อืม
สวยอะ
เออ
ก็ไปถ่ายดิลูก
ให้เอถ่ายให้
แต่
ให้ป้าเอถ่ายให้
มันจะถ่ายนู่น
อ๋อหนูจะถ่ายนู่น
วิวดีมากเลยครับข้างหลังเป็นภูเขา
อืม
นี่เขารอบล้อมเลย
อืม
ดูครับ
สวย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 
เมื่อก่อนมีทาสเนาะดูหนังเรื่องทาสนี่โอ้ยห้องไห้
ไปนี่ละนี่ละนี่ละคนนี่ละ
ห้องไห้ดูหนังเรื่องทาสมาตี
ไปเราไปดูข้างในต่อครับ
ตีกันฆ่ากัน
นี่ละเพื่อนนี่ละเป็นคนเลิกทาส
อันเนี้ยนะที่เอา
นี่ละราชการที่ห้านี่
เลิกทาส
เลิกราชนภาลัย
โอ้แล้วคนทิ้งลูกคนอ่ะ คนทิ้งลูกลูกเลย ขอพร พอแล้ว
เนี่ย ความใหญ่ เกียร์ลองไปยืนดูดิว่าใหญ่จริงไหมยืนดิ ขึ้นไปข้างบนดิ นี่ฮะมันใหญ่จริงไหม
จริงใหญ่ไอ้เกลยังไม่ถึง
นี่ดูน้องเกลนะฮะ
ขั้นที่สองเลยมั้ง
นี่
น่ะ
ดูดิประมาณนี้เองใหญ่จริงๆเลยยอมรับเลยใหญ่มาก
โอ้โห
โอ
เกลหัน้มา
เนี่ย
เออ
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อครับ
อะไรนี่ไม่กี่อันนี้
มีอะไรอ่ะเธอไม่
นี่ฮะเดี๋ยวเรา
เองแต่ก่อน
ไปดูอ่ะ
จะขึ้นไปข้างบนกัน
เนี่ยข้างในคืออะไร
เออ
นั่นไงเขาก็เขียนบอกอยู่แล้วก่อน
ป้าพาลุงมีมาเลิกเหล้าอ่ะ
นี่ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
เสร็จแล้วโอ้โหยังกินกิน
เขาบอกว่าอ๋อนี่ไงที่ว่าไอ้รอจากไอ้ลาวาเหรอเขาที่เขาบอกพระองค์ดำอ่ะอ๋อนี่ไง
เออ ใช่ เนี่ยองค์ดำอยู่ข้างหน้าเนี่ย
นี่ฮะ
องค์ดำมันเมื่อกี้เห็นอยู่เมื่อกี้ยืนอยู่ยังเห็นอยู่
นี่ฮะคนเยอะมาก
มาเลิกเหล้ามาเลิก
ไม่รู้ว่าเราเข้าถูกหรือเปล่าวะ
นู่นไงนู่นไงที่จอดอยู่นู่น
รู้แล้วนี่ไงนี่ฮะ สวยมากเลย โอ้ยสวยสวย
โอ้แต่หมอกูได้มาเขาเนาะ
อืม เขาทำสวยเนาะ
นี่ฮะสวยมากเลยเนี่ย
นี่ไง
แต่หมอบ่ได้มาเขาเนาะที่แรกว่าบ่ได้มาจะบ่ไปดอกว่านี่ล่ะ
พระนวลจันทร์นี่ไงองค์ดำเนี่ย นี่ไงองค์ดำ
นี่ไงไปรอเก้า
อืม อืมแม่นบอกเก่า
เนี่ย
เดี๋ยวนะ
สองขวดเหรอคะ สแกนรวมเลยนะคะ ได้ค่ะคนละขวดนะพี่
เนี่ยฮะเราลงรถมาละหาที่จอดรถได้แล้ว สวยมากดูเลยครับ คนเยอะวันนี้คนเยอะ
มีแก้วไหม
ข้างล่างก็มีของกิน ตรงไอติม อาจจะสั่นหน่อยนะครับ นี่ ใหญ่มากเลยครับลานกว้าง เดี๋ยวเราเข้าไปเดินข้างบนกัน ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะสวยขนาดนั้น นี่วัดถ้ำกระบอก นี่ครับ วิวสวยมากเลยแนะนำ นี่ฉัตรพรนั่ง
โคตรสวยอ่ะ
นี่เอาใหม่ เอาใหม่มากไหม
นี่ฮะ คนเยอะมากวันนี้ นี่ครับวัดถ้ำกระบอกปะ ไม่เดินเหรอ ดีนะครับมาเขาไม่ถอดรองเท้าไม่งั้นร้อนตายเลย นี่ฮะโอ้ยใหญ่มาก ไม่อยากเชื่อ นะฮะ แนะนำนะฮะลพบุรีพระพุทธบาท นี่ครับ นี่ข้างๆก็จะเป็น รูปปั้น ข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะฮะ เห็นไหมภูเขาอย่างสวยเลย เขาบอกว่าหินลาวาลาเวอร์มันใช่หรอ ดูก่อน นี่ฮะสีดำเลยครับ ทาสีเหรอ เนี่ย อ๋อแล้วก็จะมี น่าจะเป็นคาถาหรือเปล่า อ๋อแต่ละมุมแต่ละด้านของไอ้ ตรงนี้นะฮะมันจะมีบอก มีกงจักร ฝั่งนี้ก็ อ๋อเขาทำสวยมากเลยอะ แนะนำเลยนะครับ เนี่ย น่าจะจากกรุงเทพก็คงไม่ไกลเท่าไหร่ นี่ฮะ เขาบอกมีถ้ำด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปดูถ้ำกัน นี่ฮะสวยมาก ใหญ่มาก โอ้นี่แดดหน้าหนาวนี่ร้อนมากอ่ะ เนี่ยนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นกงจักร นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหฝั่งนี้สวยมาก ก่อนนะครับเดี๋ยวผม นี่ฮะ วันนี้แดดร้อนมาก ต้องหาที่หลบเลยฮะ นี่คือด้านหลัง ผมกำลังจะหาถ้ำ เพราะว่ามันเป็นวัดถ้ำ มันก็ต้องมีถ้ำ เราดูก่อน ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราคือเขา มันสามารถขับรถวนได้เลยนะฮะ เข้ามาตรงนี้คือวนไปได้ ทุกที่อ่ะ เขาจะทำเป็นจุดเป็นจุดไว้ โอ้ดีมากเลยไม่ต้องเดิน เราสามารถขับรถเข้าไปแต่ละจุดแต่ละจุดได้ เนี่ยฮะสวยมาก แต่วันนี้แดด ไม่น่าเชื่อ ร้อนมาก นี่ฮะข้างหน้า ไหว้ขอพรได้
เอ๊ะ จุดธูป จุดธูปบอกอ่ะ ไม่ต้องไปขอ
นี่ครับ
บุญดวงในวาสนาเราไอ้นี่มันมาเองไม่ต้องไปขอเขา
นี่ข้างหน้าเขามีธูปให้นะครับจุดธูป ขอพร นี่ครับ เดี๋ยวตรงนี้เรา พอแค่นี้นะเดี๋ยวเราจะไป อีกจุดหนึ่ง เราจะขับรถกันไปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ เราลงมาจากจุดนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะขับรถไปอีกจุดหนึ่ง
เกาหลีและผัวฝรั่งอ่ะเมื่อกี้เห็นไหม
ไปกันเลย
แม่จ๋า มีรูปเหมือนปู่ด้วย
นี่ฮะ เราขึ้นมาดูกันเขาตอนเขากำลังก่อสร้างอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าถ้ำหรือเปล่านะครับ เนี่ยเขากำลังสร้างมา พระพุทธรูปอยู่ นี่ฮะตรงนี้คือจุดข้างหลังนะ ที่เราเข้าไปเมื่อกี้ที่เรามองเห็นอยู่ที่ผมถ่ายให้ดู ข้างบนน่าจะเป็นตรงนี้นะถ้ำนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราเข้าไหม เนี่ย เห็นไหมครับ ก็ปิดหรือเปล่า แต่ไม่มีคนเข้านะ นี่ฮะถ้ำ เนี่ยฮะ นี่ฮะเดี๋ยวถามพี่ไว้ก่อน เขาให้เข้าไหมครับถ้ำ ขึ้นได้ใช่ไหมครับครับผม นี่ฮะถ้ำแต่ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างกัน เนี่ยฮะ สร้างพระองค์ใหญ่เลย เนี่ยฮะเขาบอกให้เข้าได้ เนี่ยฮะ นี่ฮะตอนนี้เขากำลังก่อสร้างกันอยู่ นี่ครับวิธีทำพระโอ้โห ใช้โฟมเลยนะฮะ หล่อเป็นโครงเหล็กขึ้นมาเลยอ่ะ นี่ฮะแกะทีละชิ้นเลยโฟม นี่ฮะกำลังทำกันอยู่ ไปได้นี่ไง เหยียบไปเหยียบดีๆดิ นี่ฮะ
หนูกลัว
เข้ามาเหยียบดีๆตรงกลางอ่ะ จับตรงนี้ไว้ เออข้ามมาฝั่งนี้เออนั่นน่ะ
หน้าหนังแตกเลย
นี่ฮะ นี่ฮะถ้ำ นี่ฮะ ขึ้นมาแล้วเย็นเลยอ่ะเย็นมากอ่ะ นี่ฮะ สวยสวย นี่ฮะกำลังก่อสร้างกันอยู่พระองค์ใหญ่เลย นะครับ
ไปฝั่งไหนก่อนดีไปฝั่งนี้ไหมลุงตอบ
มันก็เข้าได้หมดไม่ใช่เหรอ
อยากไปฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวก่อนรอก่อน
เขาจะมาได้กัน
นี่ฮะเขากำลังก่อสร้างกันอยู่
ไหวไหม ขึ้นไม่ไหวก็อยู่ข้างล่างนี่แหละ
ดูแม่ค่ะ เอ๋จะขึ้นมาได้ไหม
อุ้ยน่ากลัว
จับคุณป้าหน่อยนะจับคุณป้าหน่อยนะ
เราสบายอยู่แล้วเรา
เดี๋ยวคุณป้าจะมาจบตรงนี้ไม่ได้ไปขึ้นเขานะจ๊ะ
โอ้ทำอ่ะ
เอาไหนเอาถ้ำใหญ่กว่าดีกว่าเกลไป
ทำใหญ่นอกมือทำน้อยๆพวกเขาหรอก
มันจะหลุดใส่หัวเราหรือเปล่าคุณเจน
อุ้ยอย่าพูดลุงตอบ
โหขี้ค้างคาวครับของแท้เลย โอ้เย็นไหมเข้ามาแล้วเย็นมากเลย
เฮ้ย
เข้ามาแล้วเย็นเลยอ่ะ คนละบรรยากาศเลยอ่ะ
โอ้ยของเขาอ่ะ
ถ้ำของแท้เลยป่ะ
ถ้าป้าขึ้นนี่ได้ป้าก็ขึ้นไปเขาวงได้นะ
เขาวงมันสูงกว่านี้
ใช่
อ๋อ
ขึ้นของค้อนยังขึ้นคล้องขึ้นเลย
โอ้เย็นมากเลย อ๋อนี่คือเป็นถ้ำสุดแล้วใช่ไหม
ใช่
ปีนได้นะเนี่ย
โอ้โหโอ้ผมไปหรอก
เธอปีนเอาเลยไม่ปีน
ไปหรอกโอ้ไม่ไปหรอกโอ้มืดถ้าเข้าไปได้บ่
เดี๋ยวเปิดไฟให้
เปิดไหนเราไฟอ่ะ
นี่ฮะ เอ๊ะจริงๆมันต้องเปิดไฟเขาไม่เปิดไฟ
ไม่เห็นหูเข้าไปหรอก
นี่ฮะ
ยาม ไฟมันหนี
ก็จะมีพระเห็นไหมครับ
มันก็จะมากๆแหละ
ขี้ใส่หัวกู ขี้ค้างคาวนะฮะต้องใส่หมวกนะฮะปิดผ้าปิดจมูกมาด้วยเลย
ได้แค่นี้
ที่เขาเห็นมาก
อันนั้นเราผิดทางขึ้นไปได้แค่นั้นขึ้นไปได้ เดี๋ยวจะขึ้นไปก็ขึ้นไปเรา
เนี่ยมันมีเชือกอะเหมือน
โอ้โห
อันนั้นขึ้นไปก็ฮอตขึ้นเขา
มีนักผจญภัยมา
ต้องระวังลื่นเลย
เออระวังลื่นนะ
โอ้โหจับดิเธอ
เอา
โอ้โหดูเขาขึ้นจนเงาหมดเลยอ่ะ
อืม รองเท้าเธอน่ะมันลื่น
ฉันไม่ได้ใส่รองเท้ามาเนาะ
ไม่ต้องหรอก
เอาใหม่เอาใหม่ ผมก็ลืมใส่รองเท้ามา โอ้ยเสียวมากเลย เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวคราวหน้าแล้วกัน โอ้โห
ก็เอาเท้าเปล่าเดินไปได้
เออเนาะเดี๋ยวลองถอดรองเท้าดิ
อืม
เอาเธอถ่ายดิฉันจะ เดี๋ยวถ่าย
นี่ค่ะคือต้องถอดรองเท้าเลยขึ้นไปอีก
มา
เออ เอา ต้องถอดรองเท้าเลย
นี่ฮะ
เออค่อยๆคลานไปเออ มันต้องถอดรองเท้า
โอ้โหนี่มีเชือกให้ด้วยเห็นไหมครับ นี่ เขามีเชือกให้ด้วย เห็นไหมครับ นี่ โอ้โห นี่ดูจากที่เรามา ข้างล่าง เห็นไหมครับ ต้องถอดรองเท้านะดูรอยเขาขึ้นดิ หินนี่มันหมดเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหถึงแล้วฮะ นี่ดู สีมันดำ เห็นไหมฮะ ที่เราเข้ามาตอนแรกอ่ะ มีพระ นู่นพระองค์ใหญ่เหลืองๆ มีคนเอาหินมาตั้งเลย เห็นไหมครับ ก็ สูง นู่นนะข้างบน ว่าแต่เราจะลงยังไงอะทีเนี้ย ลงดีกว่า เธอได้จับบันไดด้วยนะต้องมาสองคนนะครับ เผื่อ ลื่นเผื่อเท้าแพงนะ
ไปจะลงแล้วไป ลงล่วงหน้าเลย ลงเด้อปวดเหี่ยวแล้วปวดขี้แล้วนะ
นี่ฮะเชือกจับก่อนเลย <laughs> จับก่อนเลย สูงมากเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห โอ้เขาปีนกันซะหินมันเลยอ่ะ ลื่นเลยอ่ะ
เงาแบบเลยอ่ะ
เงาแวบเลยอ่ะ
แล้วตรงนู้นมันเป็นอะไร
ก็เป็นโขดหินข้างบน มองเห็นข้างล่าง ท
วิวอะเหรอ
างที่เราเข้ามา เกียวหยิบกล้องมา
ไป
นิดเดียว
หนูไม่กล้าขึ้น
เห็นไหม
มันไม่เป็นไรหรอก
จับไว้เธอจับไว้เกียวลงก่อน
เนี่ยจับไปแล้วเอาลงเลย โอ้โห อันนี้ทำไมไม่เอาหลังลงเอาหน้าลง ทำไมไม่หันหลัง
ประมาณนี้นะคะ
หน้าลงหัวไม่ได้ฟาดพื้นนะ
สูงมาก
ต้องเอาหลังลง
นี่
หันหลังจับไหนลง
เขารักกันมากครับทุกคนเขารักกันเขารักกัน
สำเร็จหนึ่งอย่าง
ไป
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ ไปอีกจุดหนึ่ง ไม่รู้ว่าเราจะวนอยู่อย่างเงี้ย เพราะเวลาเราเที่ยง โอ้ สาวเวียดนามมานั่งรอแล้ว เดี๋ยวเราไปอีกจุดกันนะครับ
จักเขาอีหยังแล้วเด้อ
นี่ฮะตอนนี้เรากำลังจะวนออกนะฮะ เพราะว่าร้อนมาก ร้อนมาก
ไม่
คุณป้าไม่ไหว กลับกันดีกว่า เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวพาไปเขาวง
อืม
ต้องมีใครได้ไปโรงพยาบาลกันละ
<laughs>
ทิ้งไว้นั่นแล้ว
นี่ฮะอันนั้นเป็นมูลนิธิถ้ำกระบอกโรงทานหรือเปล่า
แล้วนั่นเขาเห็นอย่างกันนะคนไหนคนน่ะ บ่
มูลนิธิมูลนิธิ
เห็นไหมฮะ
บ่ลงฐานดอก
มูลนิธิของพวก
เราเป็นมูลนิธิเราจะไปบริจาคหรือจะไปไอเนี่ย
เออใช่ใช่
บ่
อืม
เนี่ย
ไปบ่
ให้ถูกหวยสามตัวตรงๆ200คูณ200ถึงจะมาบริจาค
นี่ฮะที่เรามา
อาหาร ข้าวสารอาหาร200คูณ200เด้อสาธุ
นี่ไงมีมาเยี่ยมญาติด้วยเพราะว่ามันไอ้นี่ไง
ให้ดลจิตดลใจเนาะยาย
เขาจะเอามาไว้ที่นี่เลยเขาให้มารักษาตัวไง
ถ้าเรามีเราถูกอยู่สนะเราจะมาบริจาคเงิน
บำบัดยาเสพติด
อืมอืม
ทาน แล้วก็ขอพรเพิ่นไว้นะ
นี่ฮะที่เราขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย
255
ขอพรแล้วแต่บ่ฮู้ขอบ่ฮู้ขอนี่จดมาไอ้นี่เอา
อืม 2528
ขอพรเพิ่น
เออ ขอบ่ฮู้ขอ นี่เรื่องของอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราขอตัวน้อยๆ
นี่ไปนี่
เรื่องแต่ง
ไปนี่ก็ได้
ออกนี่ก็ นี่ฮะตอนนี้เราวนออกกันนะครับ
มีซึ่ง มี เขาบอกมีคน
เนี่ย
มีงานเป็นใคร
ถามแม่ชีนะขึ้นตรงนี้ได้ ผมจะหูมีขึ้นในบันไดก็บ่มีขึ้น คุยกับบ่ฮู้เรื่องแม่ชีก็ได้
อืมแม่ชีสติไม่ค่อยดีแล้วจ้ะ
นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไม่มันเป็นแบบว่าไอ้ เขา